สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแมมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแมมก็มาอัปเดตสต็อกนะคะ กับขบวนรถตู้ COMMUTER ของเรานะคะ เครื่อง 3.0 GL นะคะ บอกเลยว่ารถตู้ของเรานะคะ ออกปุ๊บก็จัดป้ายเหลืองได้ปั๊บเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยนะคะ มาดูที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2017 ราคา 849,000 บาทเท่านั้นค่ะ เบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะ มีพรมกระดุมรอบคันเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะไมล์น้อยมากเลยค่ะ เพียง 97,000 แค่นั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2017 เช่นกันค่ะ แต่ราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์เพียง 100,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เบาะหนัง VIP มีพรมกระดุมเช่นกันจ้า มาดูที่คันที่ 3 กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ ราคาเพียง 849,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์เพียง 78,000 เท่านั้นค่ะ เบาะหนัง VIP เช่นกันนะคะ พรมกระดุมก็มีมาให้ครบจ้า มาต่อที่คันที่ 4 กันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2017 ราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์เพียง 50,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนัง 3 แถวจ้า มาต่อที่คันที่ 5 นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ ราคาเพียง 869,000 บาทนะคะ ไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าน้อยมากนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนัง VIP มีพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยจ้า มาชมกันสุดท้ายของเรานะคะ ไมล์น้อยสุดเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ราคาเพียง 869,000 บาทค่ะ เป็นเบาะหนัง VIP และมีพรมกระดุมมาให้ด้วยจ้า สำหรับลูกค้าที่สนใจรถตู้อยากได้ไปวิ่งงานนะคะ ก็ติดต่อน้องแหม่มมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0937539472 ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วบอกว่าสนใจรถตู้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ รถตู้ออกไปแล้วก็สามารถทำป้ายเหลืองจดป้ายเหลืองได้เลยนะคะและรีบโทรกันเข้ามานะคะ